ช่วงสูตรประจำตระกูล อย่างที่เปิดไปครับคุณผู้ชมครับใครที่ชอบทานไก่เนี่ยพลาดไม่ได้เลยเมนูนี้นะฮะสุดยอดเลยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อยชื่อ
อ่า ชื่อหนูไมค์กัญญาประสิทธิ์ค่ะ
วันนี้จะมาทำเมนูชื่อว่า
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำงงไหมคุณผู้ชมไก่ใต้น้ำเป็นยังไงเราเท้าความไปนิดนึงก่อนว่าเมนูนี้เอามาจากไหนฮะ
อือหือ <laughs> พ่อกับแม่ค่ะ
ทำกินบ่อยไหมฮะ
บ่อยค่ะ
ไก่ในวิธีการเลือกต้องเลือกไก่แบบไหน
จ้า กรณีที่ไม่มีไก่บ้านนะคะ
อ่า
อ่า เราเอาไก่เหนียว
ไก่เหนียวนะไก่เหนียว
ไม่ต้องแก่มากอันนี้เอาผิวนวลๆอย่างนี้ใช่ค่ะ
อ่า ผิวนวลๆไม่ต้องเหลืองเข้มไม่ต้องเหลืองเข้ม
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้มาดูเครื่องปรุงบ้าง
มีน้ำปลา
น้ำปลาซอสปรุงรส
ซีอิ๊วขาว
อ๋อซีอิ๊วขาว
ผงปรุงรสอันนี้พริกแห้งต้องใส่พริกแห้งอย่างเดียวเท่านั้นนะคะถึงจะอร่อย
ผงปรุงรสพริกแห้ง อ๋อ
แล้วก็หอมแดงกระเทียม
หอมแดง กระเทียมไทยของเรา
จ้า
เครื่องเคียง
เครื่องเคียงก็จะมีต้นหอมผักชีนะคะ
ครับ
ตะไคร้ค่ะ
อืม
ใบมะกรูด
อ่า
ถ้าจะเพิ่มความแซ่บซ่าหน่อยก็คือกะเพรา
เดี๋ยวเรามาดูนะไก่ใต้น้ำทำยังไงเชิญพี่หนุ่มไมเลยครับอ่าเริ่มต้นใส่พริก
ไก่ใต้น้ำนี่ส่วนมากอ่ะคือรสจัดนะคะนำก่อนที่สองก็คือกระเทียม
รสจัด กระเทียม
สามหยิบมือก็ได้อะ
สามหยิบมือก็ได้อ่ะ
แล้วก็หอมแดงนะคะ หอมแดงนี่จะเยอะหน่อยนะคะ เพราะมันจะดับกลิ่นคาวนะคะ
หอมแดงไม่ต้องแกะเปลือกเลยใช่ไหม
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้องอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
ละเอียดขนาดไหนฮะคุณหนุ่มไม
หยาบๆค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากใช่ค่ะ
เอาแค่หยาบๆใช่ไหม
โอเคค่ะ
ได้ส่วนผสมแล้วปิ้งนี่ไปขโมยหม้อหลังบ้านมาให้
อ่า <laughs> ขั้นแรกนะคะ เอาไก่ลงไปแล้ว
วันนี้เราทำประมาณจานหนึ่งเนาะ
ประมาณจานหนึ่งค่ะ
เวลาเอาไก่ลงนี่ก็เลือกเอานะถ้าเกิดว่าให้ข้างบ้านเราก็เป็นตีนเป็นปีกเป็นอะไรมั่งเครื่องในอะไรอย่างงี้เนาะถ้าเกิดเรากินนั้นก็เป็นน่องเป็นอะไรเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยนะอันนี้
อือฮึ ใช่ค่ะ แล้วก็พริกลงไปคลุกเลย
อ่าที่ทำที่ตำไว้
พริกที่ตำไว้เมื่อกี้นะคะ
ลงไปคลุกเลย
น้ำปลาไอ้ซอส
น้ำปลา
ซอส ซอสปรุงรสนะคะ
อ่าซีอิ๊วขาวใช่ไหม
อ่าฮะ
อันนี้น้ำปลา
น้ำปลาค่ะ
ครับผม ผงปรุงรส
อันนี้ผงปรุงรสนะคะ
ชวับ
แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอือฮึ
อืม นัวแน่นอนนัวแน่นอน
ใส่ข่าลงไปนะคะ
เมนูปรุง ใส่ข่าลงไป
อือฮึ ตะไคร
อ๋อตะไคร้เป็นคนจังหวัดเลยนะส่วนผมไม่ใช่คนเลยหน้าก็เลยไม่เหมือนคนเลย
้ ตะไคร้นี่ใส่ประมาณสองหัวนะคะ มันจะได้ดับกลิ่นคาว ใบมะกรูดนะคะ ฉีกเป็นชิ้นเล็กๆมันจะได้หอม
ฉีกใบมะกรูดนี่ต้องฉีกไม่ฉีกมันไม่หอม คือมันเป็นเมนูที่น่ากินนะเนี่ย
แล้วก็ต้นหอมนะคะ
ครับ
หั่นประมาณเท่านี้
ใส่เข้าไปฟับ
ใช่
ต่อไป
ผักชี
ผักชี
รากใส่เข้าไป อ๋อ อยู่ในนี้
อ๋อรากนี่เราหมักอยู่กับไก่แล้ว
อยู่ในนี้ อยู่ในนี้อยู่ในนี้ค่ะใช่
อ๋อไก่นี่ไปหมักกับรากผักชีด้วยนะ
อือฮึ
อย่าลืม
แต่ส่วนมากพ่อแม่ทำให้ทานนะเนาะ
อืม
แต่ก่อนมันผักอย่างนี้มันไม่มีส่วนมากก็เป็นผักอีตูอย่างนี้บ้านนอก
ไม่มี อันนี้ผักอีตู่คือใครอ่ะ
ใบแมงลักค่ะ
อ๋อใบแมงลักใช่ไหม
จ้า
ตกใจเรียกผักอีตู่งงเลย
<laughs> เพิ่มความแซ่บความร้อนก็คือกะเพรานะคะ
โอ้ย
ฉีกใส่เข้าไป คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ
อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็เตรียมหม้อที่
อ่ะ ใส่น้ำ
ไม่ต้องใส่ค่ะ ไม่ต้องใส่นะ
มาดูความเป็นไก่ใต้น้ำไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำว่ามันจะออกมายังไงนะคะ
อ่ะ
โอเค ไก่ที่เราคลุกกับเครื่องเทศไว้
ในหม้อไม่มีน้ำใช่ไหม
ไม่มีน้ำนะคะ
ไม่มีน้ำเลยนะในหม้อไม่มีน้ำ
ไก่ที่เราหมักไว้เมื่อกี้นะคะ ก็ใส่ลงไป
ใส่ลงไปในหม้อ คนอีสานบ้านเฮานะครับ
อืม
ไม่มีหม้อนี้ไม่ได้เด้อครับ <laughs> นะเพราะว่าเป็นหม้อที่ปรุงอาหารเยอะมากไม่ว่าจะทำอะไรกินก็ตาม
ใช่ค่ะ
หายนี่เป็นเรื่องเลยคนอีสานเนี่ยมีหม้อใบเดียวสารพัดประโยชน์มาก
โอเคนะคะ หม้อก็มาไว้ตรงนี้
อ๋อแล้วใส่น้ำข้างบน
ใช่ใส่น้ำข้างบ้นประมาณนิ้วหนึ่ง
โอ ย
ประมาณก็สองข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่งข้อหนึ่ง นี่ไงไก่ใต้น้ำไง
ใช่ค่ะข้างล่างคือจะไม่มีน้ำเลย
อ๋อ ไม่มีน้ำเลยนะ
ใช่
โอเค
แล้วก็เปิดแก๊สนะคะ
อ่ะ เราก็ปล่อยให้มันต้มไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ แรกๆนี่ไม่ต้องเปิดไฟแรงนะคะ ไฟเบาๆก่อน
ยังนะยังไม่สุกแต่จะมาบอกว่าพอมันได้ที่ต้องคนเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไม่งั้นมันจะไหม้ก้นหม้อต้องมีการคนด้วยโอ้หอมเลยว่าไฟเบาๆคนไปเรื่อยๆนะ
ใช่ จ้ะ โอเค
โอเคเราทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะจนกระทั่งไก่สุกนะผ่านไปสักระยะนะคุณผู้ชมครับมีทริคอีกแล้วก็คือว่าถ้าเกิดว่าน้ำมันเดือดหรือว่าเริ่มร้อนมีไอขึ้นนี่ต้องเอาทิ้งเหรอ
ใช่ค่ะ ต้องเปลี่ยนค่ะ ถ้าไม่เปลี่ยนนี่คือข้างหลังข้างล่างอ่ะ ไก่มันจะไหม้
เอ้าเหรอ
ใช่ค่ะ
ปล่อยน้ำเดือดไม่ได้นะคือปล่อยพอน้ำมันเริ่มร้อนปุ๊บต้องเทออกเอาน้ำเย็นเปลี่ยน
อือฮึ ใช่ค่ะเอาน้ำเย็น
เอานี่เป็นทริคนะนี่เป็นทริคนะเอาเทน้ำทิ้ง
อือฮึเทน้ำออกนะคะ
โอ้น่ากินมากว้าว
อือฮึ
แล้วเราต้องเทน้ำเย็นลงไปแบบนี้
จ้า
เทน้ำเปลี่ยนลงไปขอเวลาอีกแป๊บหนึ่งเหมือนมันเป็นการจับเวลาไปในตัวนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
อ้าวคุณผู้ชมกลับมาใหม่มีทริคอีกแล้วต้องทั้งหมดกี่ครั้งนะ
สามค่ะ
สามครั้งนะครับต้องเปลี่ยนน้ำนะฮะรวมหมดต้องสามครั้งเอานี้ร้อนอีกแล้วต้องเอาออกอีกแล้ว
อือฮึ อือฮึ ใช่ค่ะต้องเอาออกค่ะ
เอาออกอีกแล้วโอ้โหดูดิดูดิดูดิเฮ้ยเห็นเปล่าเห็นเปล่า
โอเค
เนาะ น่ากินจริงๆ อ่ะเติมน้ำลงไปใหม่
อันนี้ครั้งที่สามนะคะ
ครั้งที่สามสุดท้ายแล้วอันนี้จับเวลาไปในตัวเอาละคุณผู้ชม น้ำเริ่มร้อนอีกครั้งหนึ่งสุกแล้วนะเอาออกนะ
ค่ะ
ว้าว นี่นี่นี่ตอนนี้น้ำไก่น้ำอะไรเครื่องปรุงมันออกมาแล้ว แล้วมันน่ากินมากๆเลยอ่ะ ผมตักใส่จานเลยนะ
ได้ค่ะ
อ่าคุณผู้ชมดูนี่ไก่ใต้น้ำมันสุกแล้วโอ้โหเป็นตาแซบเด้อก็ขอบอกนะว่า
อร่อยใช่
ว่าน้ำมันอ่ะอย่าทิ้งคลุกข้าวอร่อยมาก
ใช่ค่ะ
ผมขอกินเนื้อเนื้อเลยเนาะ อือหือโหนี่สักยันต์มาหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
หนังเหนียวมาก
มันต้อง
คือไก่มันไก่หนังเหนียวอ่ะเหมาะปาร์ตี้มากเลย
ใช่ค่ะ
เพราะมันแซ่บมากคุณผู้ชมแล้วไก่สุกพอดีขาวแล้ว
ใช่
ตามน้ำสุกหมดครบเลยไก่มันอาจจะหนังเหนียวหน่อย
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถ้าเป็นไก่
ถ้าเป็นไก่บ้านอ่ะ
จะไม่เหนียว
มันจะไม่เหนียว
อืมแต่เราหาไม่ได้นะกรุงเทพบางเดีย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
น้ำน้ำน้ำ ชิมน้ำหน่อย อือหือ ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์ต้องแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์แชร์แชร์เอ้าช่วยกันแชร์เอ้าช่วยกันแชร์ต้องแชร์ต้องแชร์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 เอ้าแชร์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 